อ่าสวัสดีครับกลับเข้าสู่รายการ InfiniteTV วันนี้เราจะมาเล่น map อะไรนะ ดี เอ็ม ซี
อ่า Small World
อ่า Small World หรือ It's Small World นั่นเอง เป็น map ที่แบบว่า อือหือมันเลยทีเดียว
มันก็มีภารกิจเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ไปโพสต์เดี๋ยวโพสต์ไปอ่าด้านใต้ของคลิปนะฮะ
อ่าเพราะว่ามันยาวมากนะครับ ภารกิจแต่ละภารกิจ
ยี่สิบภารกิจ
อ่า เรามาลองเล่นกันเลยนะครับ
ครับ
อ่ะขุดต้นไม้กันก่อน
นะกลับก่อน
ตอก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 
แย่งขุด
อ่ะขุดไปขุดไป
ก็เดี๋ยว
เอ่อ map นี้ก็มันจะมีต้นไม้อยู่หกด้านอะนะเหมือนเป็นโลกหกด้านปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยอ่า
ครับ แบบนี้ครับจะมีหัวใจจะมีหัวใจสำคัญที่สุดก็คือ อย่าให้หญ้าหมดเด็ดขาด
เพราะว่า
มันจะไม่มีหญ้า
อ่าเจอกล่องละ
อยู่เกาะด้านล่าง
กล่องอยู่ใต้ดินนะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีลาวา bucket เมล็ด พวกของทั่วไป แล้วก็จะมีพวก piston เอาไว้ดันหิน มาทำเครื่องปั๊มหิน red boots เอามาทำไมเนี่ย น่าจะมาทำพวกเตียงอะไรอย่างงี้ปะ
ก็นั่นแหละ
อืม น่าจะแบบนั้นแหละ
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีภารกิจให้เราจัดการกับทำขนแกะทำขนแกะ
อ่า อ่า ดี เอ็ม ซี เอาที่ขุดไป
โอเคเฮ้ยไม่ต้องก็ได้ที่ขุดเนี่ยเราไม่ใช้
อ่า เก็บไว้เหรอ อ่า โอเค
เก็บไว้มันเอาขุดแค่เพชรก็พอ
อ่า มันมีภารกิจหนึ่งให้หาเพชรด้วยนะครับ
เปลือง
ก็ทำกล่องคราฟสิ
คำแล้วเดี๋ยวนึงวางก่อน
วางปั๊บ อ่า อันนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ อ่าแอปเปิลตก
สวัสดีวันปีใหม่พา
ปีใหม่ เฮ้ยเฮ้ยกิ่งไม้ กิ่งไม้ กิ่งไม้ กิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งไม้
เฮ้ยอยู่ไหนไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างบนเนี่ย ตกไปเรียงก็ไม่รู้อ่ะมาละได้ละ
โอเคได้แล้ว
ปลูกตรง เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้ในกล่อง
อ่าตีหญ้าเอ้ยตีดินแค่ชั้นเดียวนะ
โอเค
โตโต้แค่ชั้นเดียว
โอเค โอเค
เดียวพอแล้วก็ไว้ในกล่องนะเดี๋ยวจัดการเอง
ปึ๊บ ได้เลย ดี เอ็ม ซี เขาเล่นแบบนี้มาแล้วครับ
แบบเนี้ย ผักผลหน่อย
อืม
เราต้องแบบใช้น้ำเป็นอุปกรณ์ในการช่วยเหลือเรา
โอ้ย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 โทษที
ลองตกลองตกลองตกนะ
อ่า ลองขุดลงไปตรงนี้ดิ
โอเค
ขุดลงไป
มันก็จะมีพวกนั่นอยู่
แบบนี้เราไม่ต้องทำอะไรครับ ดี เอ็ม ซี เป็นท่ารับใช้ <laughs>
เออโต้ย้ายกล่องไว้ไว้แทนไอ้หินก้อนนี้
เฮ้ยมาละ ย้ายกล่องไหน
ตรงที่กล่องคราฟอ่ะ
กล่องครับ ไปไหน
ย้ายกล่องกล่องเก็บของเนี่ย
ไป
ย้ายมันไป
ไปตรงไหนล่ะ
ข้างๆกล่องคราฟเนี่ยด้านล่างกล่องคราฟอ่ะเราใช้กล่องไว้แทนบันได
ย้ายอ๋อ ย้ายกล่องครับใช่ไหม
ให้กล่องแม่กล่องเก็บของเนี่ย
เอาจะย้ายเลยเหรอ
เออย้ายไปเลยอย่าไปเสียว
งั้นเก็บเก็บก่อน ถ้าเกิดตกนี่ของหายหมดเลยนะเนี่ย
ไม่ตกไม่ตกเขาเราขุดไปแล้ว
นี่ เก็บขุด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 เมื่อไหร่จะแตกปะเนี่ย
วาง
โอ้ แตกละ ไว้ไหนวางไว้ไหน
โอเค ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยหน้ากล่องคราฟเลย
ตรงนี้ อ่ะ ปรับ
โอเคหมดละ
เก็บให้หมด เก็บให้หมด ดี เอ็ม ซี ขุดไป อืม โอเค แอปเปิลนี้บั๊กนี่ เอ่อ แล้วไอ้ต้นไม้ข้างๆนี้ตัดเลยไหม หรือว่า
ตัดเลยก็ได้ข้าคิดว่าตัวเองจะได้ไอเทมแน่นอน
อืม มันก็
หรือค่อยตัดตอนที่เราได้พื้นก่อนพื้นรองก่อน
ปล่อยไปไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อน อันนี้เขาก็ให้น้ำกับลาวามาทำ cobblestone generator แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยทำทีหลัง
ขอน้ำถังนึง
ขุดไปก่อน
ขอน้ำถังนึง
น้ำถังหนึ่ง จัดไปหนึ่งถัง
เอาไว้เวลาไปสร้างของมันจะกันตกให้เราว่ายน้ำขึ้นได้
เห็นแอปเปิลตรงนี้ไหมเนี่ย
เห็น
มันบั๊ก <laughs> มันน่าจะบั๊กเลยเก็บไม่ได้เนี่ย
บั๊กมั้ง เฮ้ยได้กล่องเหรอเจอกล่องเหรอ
กล่องนี้มีอะไร
ไม่ละ
แผ่นซีดี อ่า มีเพชรด้วย ภารกิจมีให้หาเพชร
โอเค
อืม
จากการเราเปิดกล่องเลยเปิดกล่องเลย
กล่องเปิดแล้ว เจอซีดีไปเก็บละ
ไอ้ยขุดเพชรเลยขุดเพชรเพชรเพชรเลย
อันนี้มันก็ อืม แล้วใต้เพชรนี้มีอะไรรองไหมเนี่ย
มีดินมีดินมีดินชั้นหนึ่ง
โอเคไหวอยู่ ไหวอยู่ ขุดเพชร มีภารกิจนึงให้ขุดเพชรก็สำเร็จแล้วนะครับ เอ้ย เดี๋ยวขุดเอง ปั๊บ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 
กล่องของขุดเลย
โอ้ yes เพชร
ย้ายกล่องของทั้งหมดเลย
เพชร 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 ต้องการเพชร เพชร เพชร เพชร
กล่องของให้ย้ายหมดเลย
เพชรเพชรนี้มีสี่ก้อนหรือเปล่า
สี่ก้อน
ใต้นี้กันหนึ่งเนี่ย
สามอันเอาไว้ทำที่เก็บของ
นาน <laughs>
โอ้ถูกหวย
โอ้ ไม่ใช่ละ
เลี้ย เนื้อย่างเนื้อย่างพ่อเลี้ยงเนื้อย่างเนื้อย่าง
มา เนื้อย่าง
จะเอาเนื้อย่าง
นั่นนะ จะมืดแล้ว
ทำไอ้เตาเผาทำที่เผากันเฮ้ย
เอ่อ มีทิปมีทิปมาบอกนะครับ
ไม้มี
ว่าคือไอ้กิ่งไม้เนี่ย ปล่อยให้มัน ปล่อยให้ใบไม้เนี่ยมันตกลงมาเองดีกว่า จะได้มีอัตราการ drop ที่ได้มากกว่าทุบนะครับ
อ้าวเพิ่งรู้เหรอน้อง
ก็บอกไว้ก่อน เผื่อคนไม่รู้ เออ ผมเข้าใจ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วนี่มันมืดมากเลยเนี่ย
มืดแล้วไปนึงไปนึงเดี๋ยวขุดให้
หาที่หลบ
โอเค
โอ้ ตอนนี้ ดี เอ็ม ซี เขาก็มีไมค์เสียงดีมากเลยครับ ไม่มีเสียงตีดละ
โตโต้โต้เรามาขุดไม้ตรงข้างล่างสิ
เออ เสียว ดี เอ็มซี
ไม่ตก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 กันตกไว้กดกันตกไว้นะเอาทำเป็นแน่นไอเตาเผา
ก็มันเสียวอะ
ไม่เสียวหรอก
<laughs> เอ้ย ลืมเก็บเพชร เดี๋ยวตกตาย ไม่ดี ไม่ดี
เก็บเก็บเก็บไว้ก่อนของอะไรที่เก็บได้เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้หมดเลยเนี่ย ตอนนี้ตัวว่างเปล่าโล่ง
เดี๋ยวนึงเดี๋ยววางน้ำเป็นทางเดี๋ยวทำทางนึงนะ
ปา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 กดต้นไม้
กลางลำโพง
กดชิป
เดี๋ยวเพิ่งกดเดี๋ยวเพิ่งกดเดี๋ยวเพิ่งกดเดี๋ยวต้นไม้ตายเดี๋ยวเดี๋ยวไม้ตายเดี๋ยวไม้ตาย
เอ้ย อ่ะ เอางั้น วางก่อน
โอเค
ดี เอ็ม ซี ลงไป
ไป
ดี เอ็ม ซี แล้วเขาลงไปแล้วครับ ตอนนี้ เสี่ยงชีวิตอันน้อยนิดในการวางบล็อกหินอัน
เฮ้ยตกตกตกเกือบตกเกือบตก
ตก มันก็เสียวครับ ถ้าเกิดตกลงไปนี่แย่เลยนะ
น่าเสียว
เฮ้ย น้ำ
โอเคไปแล้ว
เก็บน้ำก่อนไหม เก็บน้ำก่อนไหม
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งได้ชั้น
เอ้ย ตอนนี้เราขึ้นไม่ได้นะ
โอเคลงไปกับน้ำ
เออ โอเค แล้วไงต่อ
เดี๋ยวขุดขุดต้นรอบตรงนี้เดี๋ยวขุดขุดใบไม้ขุดเดี๋ยวเพิ่งขุดนะเดี๋ยวมันจะตกระวังตกระวังตก
อ่าได้ได้ มีหินพอมีหินพอที่จะลองหมดไหมล่ะ
เพราะเดี๋ยวมัน สี่สองก้อน
โอเค แล้วจะขึ้นมายังไงนะ
วางน้ำขึ้นมาเอ้ยไม่ต้องวางน้ำเดี๋ยว เดี๋ยวปลาจัดการเอง
มันสูงเหมือนกันนั่นเนี่ย เอ้ยมันสูงเหมือน งั้นทุบ pumpkin รอแล้วกัน
โอเค
เราต้องผูก pumpkin พัมผูก pumpkin อ่า
เอาไม้หนึ่งอันไปเผาให้ดิ
มาใส่
ไม้อันที่เราได้มาเมื่อกี้
<laughs> เอาก็มันก็ตอน
โอเค ขุดไม้เลย
ตอนเนี้ยขึ้นไม่ได้ มันไม่มีอะไรมาลองในการขึ้น
ขึ้นได้แล้ว
เราขึ้นไม่ได้
ดีซีกำลังพาขึ้นอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนึง ขุดใบไม้ลงเลยไป
ขุดให้หมดเลย
โอ้
โอ้โหโทษทีโทษที
เดี๋ยวไปด้วย อ่ะ
ลองตกลองตกลองตกนะ
ไป ทำทางขึ้น โอ้ย ได้กิ่งไม้
เดี๋ยวค่อยปลูกจำบนทีหลังโอเคนะ
โอเค ขุดขึ้นไป เอ้ย แล้วเราจะขึ้นไปไงเนี่ย
เดี๋ยวจะทำทางขึ้นเอง
แอปเปิลแอปเปิล เออ drop ดีวันนี้โชคดีเว้ย
ลองรีบตีเพราะว่า map มันอาจจะเป็น bug แบบประมาณไม่ยอมตายอย่างเงี้ยเออฮะ
อ่า อ่ะ
โอเค
ขึ้นไป พอไหมล่ะ พอไหมเนี่ย
พึ่งพึ่ง
โอ้ดี เอ็ม ซี เขาก็วางเก่งเนาะ
พึ่งรู้เหรอ
ปั๊บ เอา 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 วาง วางให้มันขึ้นไปได้ก่อนเถอะ พอไหมเนี่ย
เราประหยัดเข้าใจไหมประหยัด
มันประหยัด ช่วงนี้ก็ต้องประหยัดไว้ เศรษฐกิจไม่ดี วางปั๊บ
โอเค ทางขึ้นแล้ว
ขึ้นก่อนเลย ขึ้นก่อนเลย ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้น
ลองตกนะลองตกนะลองตกลองตก
ระวังอยู่นะ กดทิปตลอดในการขึ้น เฮ้ย ไปติด ไปติดพาเวียดไพ่ทำไมวะเนี่ย
รักษาดินเท่าชีวิตนะเข้าใจไหม
รักษาดินเท่าชีวิต โอ้โห
วางกล่องไว้ข้างๆกันให้มันกลายกล่องใหญ่โอเค
โอเค ตอนนี้หญ้าก็ลามอยู่เนี่ย แล้วไงต่อครับ ไม่ทำ cobblestone generator หรอครับ
เดี๋ยววันหนึ่งนะโอเคได้กล่องใหญ่แล้ว เราต้องจัดการ
เราต้องวางพื้นที่ด้านล่างให้หมดก่อนแล้วก็
โอเค
วางดิน วางดิน วางดินให้มันหญ้าลงไปข้างล่าง
เราต้องมีอะไรบ้างนะมี cobblestone สิบสี่ก้อนโอเคมาแล้ว เอาไม้เผาเอาทำเป็นเตาเผาก่อนนะ
ได้ได้มี
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำนี้ก่อนโตโต้ ทำที่ปั๊มหิน
เอ่อ cobblestone generator นั่นแหละก็บอกให้ทำอยู่เนี่ย
ลงมาล่างลงมาล่างมาปากกาจุดป่าพาทำ
มีของไหมล่ะ
เอาดินมาด้วยดินสี่สิบอันด้วย
ได้ แบ่งครึ่งไว้ เอ๊ะ ไม่ต้องแบ่งหรอก ไว้อย่างเงี้ย
มันแบ่งออกมาหมดเลย
เราไม่ยามลามหญ้าลงมาด้านล่างเหรอ
เออเหลือสักยี่สิบอัน เหลือเยอะหน่อย
ก็ วางหญ้าลามลงมาเลยไหมล่ะ
เออวางเดี๋ยวเออทำไปทำไปเนาะไหวเนาะโอเคไหว
ไหวไหว ลามหญ้ารอให้มันลามมาเนี่ย ปั๊บ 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 คงจะนานน่าดูอะเออ ไม่ก็ไหวอะ แล้วแต่ โอเค ลามลงมาได้ละ แล้วทำไมต้องเอา wooden plank ทำเนี่ย
เออเราเราเรารีบอะเข้าใจไหม
เรารีบ <laughs> เฮ้ย โอ้โห แบบนี้ก็มีของให้ก็เล่นอาจจะเล่นง่ายกว่า
เฮ้ย วางง่ายอย่างงี้เหรอ
Skyblock นิดนึง
วางอย่างงี้เหรอเพื่อน
เออ เดี๋ยวมันก็ลงไป
โอ้วางโหดมาก
เชื่อเชื่อเถอะเชื่อเถอะ
เฮ้ยโหดเกินโหดเกิน
เออ ปลูกตะวองเพชรดีไหม
เฮ้ยวางทางนี้ดีกว่าไหมเพราะว่ามันเรากันตกพวกเก็บใบไม้ด้วย
ไม่เป็นไร
งั้นเราต้องขุดเดี๋ยวขุดตรงเนี้ยขุดตรงนี้ด้วย
ทำคอป ทำคอป ทำ cobble generator ให้ได้ก่อนเถอะ
เฮ้ยเอาเอาที่ขุดหินไหมน่ะ
ที่ขุด
เฮ้ย ดินมันก้อนหนึ่งอะดินก้อนหนึ่งอะหลายใจหลายใจ
iron เดี๋ยวนะ ปั๊บปั๊บโอ้ จะระวังอะไรขนาดนี้เนี่ย อ่า ดินก้อนหนึ่ง สองก้อน รอรับนะ จะโยนลงไป
อ่ะฮะ ตรงไหนวะ โอ้เหล็กเลยเหรอ
เหล็ก
ดินเหลือสองก้อนสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ดินเหลือสองก้อนสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีเยอะกว่านั้น
โอเคเยี่ยมเยี่ยม
แล้วทำไมต้องทำ cobblestone generator บนไม้เนี่ย
อันนี้คืออันนี้วางน้ำอันนี้วางน้ำเฉย
อ๋อ
นะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ใช้แบบเราประหยัดพื้นที่เข้าใจไหมเพื่อน
ให้ ดี เอ็ม ซี ก็จัดการไป เออ กระดูกเอามาปลูกต้นไม้